ฝึกปรือฝีพระหัตถ์เป็นที่ต้องพระทัยพระเจ้าบุเรงนองยิ่งนัก เพลงทวนที่เยี่ยมยุทธเป็นหนึ่งในปฐพีเหนือแผ่นดินทั้งสิบทิศ
ได้รวดเร็วจริงๆ สมเป็นราชบุตรบุญธรรมของข้า <laughs>
คำท้าชนไก่จากมังสามเกียรติ และปลอบประโลมเจ้าไก่เหลืองหางขาวคู่พระทัยซึ่งเป็นไก่พื้นเมืองพิษณุโลกสองแคว ก่อนปล่อยมันเข้าสู่สังเวียน ด้วยความสามารถด้วยบุญญาธิการ ไก่ของพระองค์ดำก็ชนะ คราวนี้มังสามเกียรติถึงกับเอ่ยวาจาว่า
ไก่เชลยตัวเนี้ย เก่งจริงหนอ
ไก่ตัวนี้ อย่าว่าแต่เล่นพนันกันธรรมดาเลย พนันเอาบ้านเอาเมืองกันก็ยังได้
คำว่าเฉลย